สวัสดีครับท่านผู้ชม ครับคลิปนี้ก็มาพบพ้อกันคือเก่ากับ ช่างนันบ้านนาเนาะครับเนาะ ครับคลิปนี้ ก็มีสาระดีๆมีประโยชน์มา นำเสนอกับ พี่น้องท่านผู้ชมคือเก่านะครับ ครับคลิปนี้จะพามาเบิ่งวิธีการ ติดตั้ง ชักโครกนะครับ ชักโครกหรือสุขภัณฑ์ในห้องน้ำของเฮาล่ะครับ ครับชักโครกตัวนี้จะเป็นชักโครกที่มีหม้อน้ำนะครับมีถังน้ำติดมาในตัวเรียบร้อยนะครับ ครับ จะอุปกรณ์ของ ชักโครกนะครับมีหม้อน้ำ ฝาหม้อน้ำนะครับแต่โถชักโครกนะครับ แล้วก็จะมี ฐาน ของ ท่อ ส่ง น้ำส่งของเสียนะครับ ส่งระบายของเสีย อีกตัวหนึ่งนะครับเป็นตัวน้อย ฐานขอต่อ ขอต่อจากชักโครกโถชักโครกตัวใหญ่นะครับเนาะ รุ่นนี้จะ มี เพิ่มมากก็คือ ท่อส่งอีกตัวตัวน้อยอยู่ครับ ท่อส่งตัวน้อยนะครับเนาะ ผมจะพามาเบิ่งวิธีการติดตั้ง มันจะติดตั้งกันอย่างไรนะครับ นี่ครับนี่คือท่อส่ง ระบายของเสียนะครับของชักโครกนะครับ นะครับนี่ก็คือ ขอต่อตัว ตัวอยู่ข้างในนะครับข้างในข้างในจะต่อจากท่อส่งตัวของโถชักโครกครับ ต่อลงมาหาตัวนี้นะครับ ครับอันดับแรกเขาก็ จะทำการ ตัด ท่อ พี วี ซี นะครับ หรือท่อส่งที่เขา ต่อมาไว้นะครับ ต่อมาจากบ่อส้วมข้างหลังนะครับ บ่อส้วมที่เขาขุดหลุมไว้นะครับ อาจจะต่อเป็นท่อทรงมากนะครับโดยใช้ท่อ พี วี ซี ขนาดสี่นิ้วครับ สี่นิ้ว นะครับจะตัดให้ เสมอกับพื้นผิวของกระเบื้องครับ แต่เสมอกันเลยครับกับพื้นผิวของกระเบื้องนะครับเนาะ ครับ ตัดเจียให้ เสมอกันนะครับสวยงามนะครับ เพื่อการติดตั้งจะได้ ง่ายสะดวก ครับ ตัดให้เสมอกับพื้นผิวของกระเบื้องนะครับเนาะ บ่ให้สูงกว่า พื้นผิวของกระเบื้องนะครับให้เสมอกันเลย ครับ มาติดตามเบิ่งไปนำกันนะครับ วิธีการ ติดตั้งชักโครกนะครับ สุขภัณฑ์ในห้องน้ำนะครับ เฮ็ดห้องน้ำแล้วแล้วก็ต้องติดชักโครกนะครับ มีหลายรุ่นหลายแบบครับชักโครก แบบบ่มีหม้อน้ำก็มีนะครับ แบบ แต่ว่าตัวนี้จะมีหม้อน้ำนะครับนะครับ ตัดเรียบร้อยครับ เสมอครับพื้นผิวของกระเบื้องนะครับ กระเบื้องพื้นเฮานะครับ เสมอกันเลยครับ ให้เพียงกันเลยนะครับเนาะ ลักษณะนี้นะครับ หลังจากนั้นผมก็จะนำ ฐาน หรือข้อต่อ ท่อระบายของเสียนะครับ ออกจาก โถชักโครกนะครับ ลงมา ของข้อต่อชิ้นนี้แหละครับ จะเป็นท่อระบายของเสียนะครับ ลงหาท่อส่ง นะครับท่อส่งคือท่อ พี วี ซี สี่นิ้วนะครับ ก็จะมานำนำมาให้ว่างมันตรงรูท่อ พี วี ซี สี่นิ้วของเรานะครับ แล้วผมก็จะทำการขีดไว้นะครับ ขีดตามแบบไว้ เพื่อขั้นตอนต่อไปเราจะได้เอาปูนมาว่างนะครับ ใส่ปูนมาว่างนะครับ ขีดตามแบบนะครับ ครับจะทำการเจาะรูน้ำนะครับ เจาะรูเพื่อยึดสกรู ลงพื้นนะครับ เพื่อความแน่น เพื่อความแน่นหนาอีกนะครับ มั่นคงนะครับ จะได้ไปเซ่ไปเซ่มาเนาะครับเนาะ ครับ จะมาจุดที่เราจะใส่จวานเจาะนะครับ เจาะฝังพุกยางนะครับ ครับหลังจากนั้นเราได้จุด ตรงที่เรา ตามรูที่เรามาไว้แล้วทำการเจาะนะครับ ใส่สว่านเจาะคอนกรีตนะครับ เจาะกระเบื้องนะครับ เจาะตรงๆลงไปนะครับลึกประมาณ สองนิ้วครึ่งนะครับ สกรูที่เราจะยึดก็ยาวประมาณสองนิ้วครึ่งครับเจาะลึกประมาณ สองนิ้วครึ่งนะครับ สองรูนะครับ ครับหลังจาก เจาะรูเสร็จเรียบร้อยครับทำความสะอาดออก ทำความสะอาดออก เพื่อ จะได้ทำงานได้สะดวกนะครับ ผมจะเอาพุกยางนะครับ พุกยางมา ฝังลงไปนะครับ ตอกลงไป เพื่อจะ เพื่อจะนำ สกรูนะครับ มาหมุนยึด นะครับ เพื่อเป็นตัวยึดยึดกับสกรูนะครับผูกยางจะได้ยึดกับสกรูนะครับ จะได้แน่นนะครับ หลังจากนั้นผมก็จะนำ ปูนนะครับ ปูนที่ผมใส่ก็คือ ใส่ปูนผสมกับน้ำนะครับจะบ่ใส่ทรายนะครับใส่ปูนอย่างเดียวนะครับผสมกับน้ำเข้มข้นนะครับ เหนียวๆนะครับ มันจะนำมาว่างตาม ห้อยที่เราขีดตามแบบของ ฐานชักโครกนะครับฐานท่อ ระบายของชักโครกนะครับ ครับ นำมา ว่าง เพื่อ เพิ่มความยึดเกาะและจะบ่มี ช่องเฮ็ดให้กิน กินของเสีย เข้ามาในห้องห้องห้องน้ำของเราได้นะครับเนาะ หลังจากนั้นก็นำมาใส่ครับนำมา ว่างให้ตรงกับรูนะครับกับรูของท่อ พี วี ซี สี่นิ้วนะครับ ให้ตรงกับรูนะครับ นำสกรู มาหมุนยึดลงไปนะครับ สกรูมันยึดลงไปนะครับ ใส่กับผูกยางที่เราฝังไว้นั่นแหละครับ ครับหมุนยึดลงไปให้แน่นนะครับ ยึดให้แน่นเลยนะครับเด้อ ครับ เมื่อยึดแน่นแล้วนะครับ ปูนที่มันเลื่อยออกมานะครับเราก็ทำการ เก็บออกนะครับเก็บออกตัดออกนะครับปูนที่เลื่อยออกมา นี่คือลูกยางนะครับ ลูกยางกันกินนะครับกันกินกันรั่วกันซึมนะครับ ระหว่างขอต่อของ รูระบายของเสียของชักโครกกับ กับตัวระบายขอต่อตัวเดียวครับ จะมีลูกยางตัวหนึ่งกันซึมกันกินนะครับ กันกินขึ้นมานะครับกันซึมด้วยนะครับ ทำความสะอาดครับทำความสะอาดปูนที่มันเลื่อยออกมานะครับ เก็บออกทำความสะอาดให้เรียบร้อยนะครับ เพื่อความสวยงามนะครับ ใส่ผ้าแห้งเช็ดครับ ครับ เก็บทำความสะอาดส่วนปูนที่มันเกินมันเลื่อยออกมานะครับเนาะ ครับแล้วเมื่อเรา ตั้ง ชิ้นส่วน ของชักโครกตัวนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ ท่อระบายตัวนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ขั้นตอนต่อไป นะครับ ก็จะเป็นการ ติดตั้ง วาล์วนะครับ วาล์วปิดเปิด เหตุที่ผมจะติดตั้งวาล์วปิดเปิด ก่อนเพราะว่า ตรง มันอยู่วาล์ววาล์วตัวนี้จะอยู่ช่องช่องแคบนะครับถ้าเรา ถ้าเราตั้งโถชัก โถชักโครกขึ้นแล้ว เราจะติดตั้งลำบากนะครับเนาะเราจะหมุนเข้า หมุนเข้าลำบากท่อประปาที่เรา ปล่อยรูออกมา มันถ้าจะหมุนลำบากนะครับ ถ้าเราติดตั้งชักโครกก่อนนะครับผมก็เลยผมก็เลยติดตั้งวาล์วตัวนี้ก่อนนะครับ เพื่อความสะดวกทำงานง่ายของ ของเฮานะครับเนาะ ติดตั้งวาล์วตัวนี้ก่อนนะครับ วาล์วปิดเปิด เกี่ยวสองทางนะครับเกี่ยวนอกสองทาง จะเป็นเกี่ยวนอกเบิดนะครับสองทางครับ หมุนเข้าไป หา ขอต่อ ขอต่อเกี่ยวในนะครับ ที่เดินไว้ในฝาผนังนะครับเนาะ หมุนเข้าไปครับใส่ประแจข้อมาครับ หมุนเข้าไปให้แน่นพอประมาณนะครับ ให้ตึงนะครับ ให้แน่นพอประมาณนะครับ ไม่ให้แน่นจนเกินไปนะครับจะให้เกลียวรูดนะครับ ให้ตึงพอประมาณกับพ่อนะครับเนาะ ครับก็จะได้ลักษณะนี้ครับหมุนไว้เรียบร้อย หลังจากนั้น จะมายกโถชักโครกครับโถตัวใหญ่มันครับ เพื่อเข้าไป ไปลองเบิ่งนะครับ ลองเบิ่งเทียบเบิ่ง นะครับเทียบเบิ่ง ว่ามันจะเข้ากันได้พอดีบ่นะครับกับโถที่เราตั้งไว้นะครับเราติดตั้งไว้แล้วนะครับ แล้วก็จะทำการใส่เมจิกนะครับ ขีดตาม ขีดฐานนะครับขีดตามฐานมันนะครับฐานชักโครก ขีด ไม้ไว้นะครับ ฐานชักโครก เพื่อขั้นตอนต่อไปเราจะได้นำปูนมาว่าง นะครับ นำปูนมาว่าง ว่างตาม รอยเมจิกที่เราขีดไว้นั่นแหละครับ จากนั้นก็ยกออกครับ จะลำบากในจักน้อยนะครับชักโครกหนักครับ ชักโครกหนักนะครับเนาะ เมื่อได้ ลักษณะนั้นแล้ว ผมก็จะมาทำการ ประกอบนะครับประกอบหม้อน้ำนะครับ ประกอบ สายน้ำดีกับหม้อน้ำชักโครกนะครับ หม้อน้ำหรือถังน้ำนะครับถังน้ำของชักโครกนะครับ จะใส่ เทปพันเกลียวนะครับ พันเกลียว ท่อน้ำเข่านะครับท่อน้ำเข่าในหม้อน้ำนะครับ จะเป็นเกลียวนะครับ จะเป็นเกลียวละเอียดนะครับ พันประมาณหาหกรอบนะครับ นำสายน้ำดีนะครับ สายน้ำดีของชักโครกนะครับ มาหมุนเขานะครับ ใส่ประแจข้อมาหมุนนะครับ หมุนให้แน่นนะครับ หมุนให้ตึงมือนะครับ ถ้าตึงมือแล้วกับพ่อนะครับ อย่าไปฝืนหมุนไปจน จนแน่นเกินไปนะครับ จะทำให้เกลียวรูดนะครับ เอาพอตึงๆมือ รู้สึกว่าแน่นแล้วกับพ่อนะครับ พอตึงๆมือนะครับเนาะ เราจะบ่หมุนแน่นจนเกินไปเพื่อที่เกลียวรูดนะครับ หลังจากนั้นก็เช็คเบิ้งนะครับ เช็คเบิ้ง เกลียวที่ทางโรงงานเขาติดตั้งมาให้เรา ว่าเขาหมุนแน่นบ่ถ้าบ่แน่นเราก็หมุนเข้าไปให้แน่นนะครับ เช็คเบิ้งทุก ทุกเกลียวนะครับ ถ้าบ่แน่นก็หมุนให้แน่นนะครับ ครับลูกยางกันกระแทกนะครับกันซึมกันกระแทก ใส่เข้าไปให้เรียบร้อยนะครับ ครับหลังจากนั้นหลังจากประกอบท่อน้ำดีเสร็จเรียบร้อยนะครับ เราก็จะนำ ถังน้ำถังน้ำของชักโครกมาประกอบกับตัวโถชักโครกนะครับ นำมาประกอบนะครับ นะครับจัดให้ รูยึดน็อตนะครับ รูยึดน็อต ยึดน็อตถัง ถังน้ำกับโถให้รูมันตรงกันนะครับ จะมีรูอยู่สองรูนะครับสำหรับยึดน็อต ยึด ยึดชักโครกกับถังน้ำนะครับ ให้แน่นอยู่ร่วมกันนะครับเนาะ จะมีอยู่สองรูนะครับ นี่คือน็อตที่ใช้สำหรับ ยึดนะครับ จะมีลูกยางด้านหนึ่งนะครับ กันซึมนะครับ ลูกยางกันซึมอยู่ด้านหนึ่งนะครับ ครับจะมีรูนะครับ มันตรงกันแล้วก็ เอาด้านที่มีลูกยางลงไป ใต้นะด้านล่างนะครับ เอาด้านที่มีลูกยางสีดำๆนะครับลงไปด้านล่างนะครับ หลังจากนั้นก็เอาน็อต ตัวผู้นะครับ สวมเข้าไปจากด้านล่างกันไปนะครับ หมุนยึดติดกับ น็อตตัวเมียที่อยู่ด้านบนนะครับ หมุนยึดติดกันไว้นะครับ ครับสองตัวครับ ใส่สองตัวนะครับเนาะ จะมีสองรูนะครับ รูยึดนะครับสองรู ครับหมุนได้แล้วครับหมุนให้แน่นนะครับ โดยการใช้ไขควงนะครับไขควงแฉกนะครับ ไขควงปลายแฉก หมุนให้แน่นเลยนะครับหมุนให้แน่น ให้สนิทครับ เพื่อจะบ่ได้รั่วซึมนะครับ น้ำจะบ่ได้รั่วซึมลงตรง ตรงรูน็อตของเฮานะครับ ถ้าเฮาหมุนบ่แน่นน้ำจะรั่วนะครับน้ำจะซึมลงนะครับ ต้องหมุนให้แน่นเลยครับ หมุนสลับกันนะครับสองด้านหมุนด้านนี้ แล้วก็หมุนอีกด้านนั่นนะครับหมุนสลับไปสลับมานะครับ ให้ลงพร้อมๆกันทั้งสองด้านนะครับเนาะ หลังจากเรียบร้อยแล้วนะครับ ผมจะทำการวางปูนนะครับ ตามที่ ผมได้ใส่เมจิกขีดไม้ไว้นะครับ วางไปตามรอยสอเมจิของเฮานะครับ ปูนที่ใส่กับ ใส่ปูนผสมกับน้ำนะครับ จะบ่ใส่ทรายนะครับ จะบ่ผสมทรายนะครับจะมีแต่ปูน กับน้ำเนาะผสมเหนียวๆนะครับ มาว่างนะครับว่าง ว่างรับ ฐานของชักโครกนั่นแหละครับ นะครับ ต่อไปจะเป็นทำการเป็นการ ยกชักโครก ไปที่ตั้งนะครับเนาะ ว่างลงนะครับให้ได้ ให้รูมันตรงกันกับตัวฐานที่เราตั้งไปก่อนนะครับ รูมันตรงกันนะครับรูระบายของเสียให้มันตรงกันนะครับ ครับจัดให้ได้ตามระดับน้ำนะครับ ด้านขวางก็ให้ได้ระดับน้ำนะครับ ด้านยาวก็ให้ได้ระดับน้ำเหมือนกันนะครับเด้อ การตั้งชักโครกก็คือตั้งต้องตั้งให้ได้ระดับน้ำนะครับทั้งสองด้านนะครับ ด้านขวางนะครับตอนนี้ผมวางระดับน้ำอยู่ที่ด้านขวางนะครับ จัดให้ได้ตาม ระดับน้ำนะครับ จะทำให้ชักโครกเข้าล่างลงง่ายนะครับ ล่างลงง่ายไหลสะดวกนะครับนี่ครับด้านยาวก็ได้ระดับน้ำครับ ครับ ด้านยาวก็ได้ระดับน้ำเรียบร้อยครับ โอเคนะครับเนาะ ครับ หลังจากนั้นนะครับ ทำการเก็บปูนนะครับปูนที่เลื่อยออกมานะครับปูนที่เลื่อยออกมาจาก ฐานของชักโครกครับเก็บออกมาทำความสะอาดออกนะครับ ให้มันดูสวยงามเรียบร้อยนะครับ เก็บทำความสะอาดออกครับ ชักโครกมีหลายรุ่นนะครับรุ่นนี้ก็จะตั้งยากแน่จักหน่อยครับเพราะว่ามีชิ้นส่วนหลายครับ ชิ้นส่วนหลายนะครับ ขั้นตอนนี้ก็คือ การ หมุนสายน้ำดีของหม้อน้ำชักโครกนะครับเข้ากับวาล์ว วาล์วที่เรา ได้ติดตั้งไว้กับ ผนังเรียบร้อยแล้วนะครับ หมุนเข้าให้ตึงๆมือเลยครับ อย่าหมุนแน่นจนเกินไปครับ จะทำให้เกลียวหลุดนะครับเนาะ หมุนพอตึงๆมือนะครับ รุ่นนี้จะติดตั้งยากแน่สักหน่อยนะครับ เพราะว่ามีฐานขอต่อเล่ารูระบายน้ำมาเพิ่มอีกครับ ปกติเราจะบ่มีนะครับ ฐานตัว ตัวเขาตัวผมตั้งที่แรกจะบ่มีนะครับ ครับหลังจากตั้งเรียบร้อยเสร็จเรียบร้อยครับเนี่ย ผมตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ฝามาวางประกอบกันนะครับ ฝาสำหรับกดน้ำนะครับ นะครับ เสร็จเรียบร้อยครับ วิธีการตั้งโถชักโครกนะครับก็บ่ถึงกับยากนะครับ สามารถเฮ็ดได้นะครับท่านผู้ชม สามารถเฮ็ดได้นะครับ ครับวิธีการติดตั้งโถชักโครกก็มีเพียงแค่นี้แหละครับ ครับสำหรับคลิปนี้หวังว่าคงได้ประโยชน์กับท่านผู้ชมบ่หลายก็น้อยนะครับเนาะจะได้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องช่างนันบ้านนาเนี่ยเด้อครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนำสาระดีๆมาสู่พี่สู่น้องรับชมนะครับเนาะ สวัสดีครับ